น้าที่เป็นผู้นำถึง7 ปีจะมาทำให้คุณธรรมเกิดขึ้นบนผืนแผ่นดินนี้ขณะเดียวกันท่านนบีอีซาจะลงมาจากฟากฟ้าท่านจะมาช่วยอิหม่ามะดีกำจัดดัจญาลและท่านนบีอีซาจะละหมาดตามหลังอิหม่ามะดี จากหนังสือของอิบนิกอยิม เรื่องราวเกี่ยวกับอิหม่ามะดีมีบรรดาซอฮาบะห์มากกว่า 20 ท่าน ที่ได้ทำการจดบันทึกไว้ซึ่งรวบรวมอยู่ในตำราต่างๆมากกว่า 30 เล่ม เช่นสุนันทั้งสี่ มุสนัดอิหม่ามอะมัด มุตตัดรอกอิหม่ามฮากิม ซอเฮียอิบนิฮิบบาน มุสนิฟอิบนิอบีไซบะ ซอเฮียอิบนิคุชัยมัก มาอายิมตอบรอนี่และจากตำราอื่นๆอีกมากมายสำหรับซอฮีทั้งสองของอิหม่ามบุคอรีและอิหม่ามมุสลิมนั้น ไม่ปรากฏ จากตบที่พูดถึงเรื่องอิหม่ามะดีเป็นการเฉพาะแต่จะกล่าวโดยภาพรวม ซึ่งใน